วันนี้นะครับที่ประชุมคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญได้มีการพิจารณาเรื่องการปฏิรูปสภาผู้แทนราษฎรนะครับที่มาของสวล่าสุดได้มติแล้วนะครับว่าจะมีที่มาอย่างไรติดตามได้กับคุณกลกรเวียงดอนก่อรายงานสดจากรัฐสภาครับ
ค่ะคุณณภัทรคุณองค์กฎคะความเคลื่อนไหวที่รัฐสภาล่าสุดนะคะที่ประชุมคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญค่ะได้มีมตินะคะให้ใช้ระบบการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นแบบสัดส่วนผสมค่ะโดยให้สสแบบแบ่งเขตนั้นมีจำนวน250คนและสสแบบสัดส่วนอีก200คนค่ะ โดยโฆษกคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญพลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิชนะคะได้บอกถึงการพิจารณาระบบการเลือกตั้งและผู้นำทางการเมืองที่ดีค่ะว่าที่ประชุมคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญได้มีมติสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันนะคะที่จะให้ใช้ระบบเลือกตั้งแบบสัดส่วนผสมโดยให้สภาผู้แทนราษฎรนั้นมีผู้แทนจากการเลือกตั้งทั้งแบบแบ่งเขตและแบบระบบสัดส่วนเพื่อให้เหมาะสมกับสภาพสังคมไทยค่ะโดยให้มีสสแบบแบ่งเขตจำนวน250คนและระบบสัดส่วนอีก200คนทั้งนี้นะคะพลเอกเลิศรัตน์ก็บอกอีกค่ะว่าการใช้ระบบการเลือกตั้งแบบผสมนั้นจะทำให้พรรคขนาดเล็กมีโอกาสได้รับเลือกตั้งมากขึ้นส่วนการคิดคะแนนก็จะคิดจากคะแนนจริงที่ประชาชนลงให้กับแต่ละพรรคนะคะซึ่งก็จะส่งผลต่อการเลือกตั้งแบบเขตให้ได้ความต้องการให้ได้ตามความต้องการของประชาชนค่ะนอกจากนี้นะคะที่ประชุมยังเห็นชอบให้ผู้สมัครสสนั้นเป็นอิสระโดยไม่ต้องสังกัดพรรคการเมืองได้เพื่อให้มีความเป็นอิสระในการใช้สิทธิ์ใช้เสียงในสภาไม่อยู่ภายใต้การควบคุมของพรรคการเมืองทั้งนี้สำหรับสสแบบสัดส่วนนะคะก็จะแบ่งออกเป็น8พื้นที่หรือ8ภาคค่ะซึ่งจะแบ่งตามหลักภูมิศาสตร์โดยไม่จำเป็นจะต้องมีจำนวนประชากรเท่ากันค่ะ และขณะนี้เองนะคะคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญก็ยังคงอยู่ในระหว่างการประชุมนะคะโดยขณะนี้เป็นการประชุมในหารือนะคะในเรื่องของจำนวนและที่มาของสมาชิกวุฒิสภาค่ะและนี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดที่รัฐสภานะคะช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ
ขอบคุณคุณกลกรนะครับรายงานสดผ่าน DTAC 3G ครับ